Le chinchard.
คนใครที่อยู่ฝรั่งเศสแล้วอยากกินปลาทูนะคะ แนะนำให้ไปซื้อปลาเลอชักชาเลยค่ะ ปลานี้นะคะ คล้ายๆปลาทูค่ะ ตระกูลเดียวกันเลยค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าบ้านเราอาจจะเรียกว่าปลาทูลังหรือเปล่า ก็คือเป็นปลาทูตาโตนั่นเองนะคะ อาจจะไม่น่างอคอหักนะจ๊ะ แต่ว่าก็อร่อยใช้ได้เหมือนกันนะจ๊ะ ตอนนี้ที่คาฟูลดอยู่จะแม่โลละ สี่จุดห้า ยูโรค่ะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาทค่ะ อันนี้คูณด้วยค่าเงินวันนี้เนาะ ดูค่ะปลาทูเลือกเอาเลยจ้ะแม่เลือกเอาเลยจ้า นี่มันก็ใช้ได้นะ ซื้อมาทอดก็รัดทำน้ำพริกปลาทูอร่อยมากแม่ ไปจัดเลยค่ะ ถ้าใครที่อยู่ไกลร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเอเชียแล้วไม่ได้ไปซื้อที่ร้านเอเชียนะคะ ไปซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปได้นะคะ นานๆจะมีทีเลยค่ะ อีแม่ไปเจอเมื่อไหร่นะคะ ก็ซัดมา หนึ่งกิโล หนึ่งกิโล สองกิโลทุกทีเลยจ้า ซื้อมาแล้วก็แช่เย็นได้เนาะ ผ่าท้องเอาไว้ รสมาก น้ำพริกปลาทูต้องมาแม่ อยู่ฝรั่งเศสนะจ๊ะ ชาชาค่ะ